แล้วรสชาติเป็นยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย
อืมอ๋อมีน้ำปลาหวานอยู่ข้างใน
เอ๊ะ
ตรงเนี้ยแม่ได้กลิ่นเป็นมะม่วง
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามากินไอติมคิมหันรสมะม่วงน้ำปลาหวานกัน
อื
นี่
มเป็นไอติมรสมะม่วงน้ำปลาหวาน
เป็นไอติมหวานเย็น ใช่
ค่ะ
อื้อหือรสชาติมันจะออกมาเป็นเหมือนมะม่วงน้ำปลาหวาน
อืม
เนี่ย ดู
ค่ะ
เห็นมันแปลกดีแม่ก็เลยลองซื้อมา
เออมันก็แปลกดีนะ
ใช่
อ๋อ
เอามะม่วงกับน้ำปลาหวานมาทำไอติม
นี่ ข้างใช่มันจะรสชาติเป็นยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ดูดูน่า
อืมเป็นรูป
นี่แทง
กิน
เป็นรูปหกเหลี่ยม
อืมหกเหลี่ยม สีเขียวเหมือนมะม่วง
ใช่สีเขียวมะม่วง
แต่ข้างในไม่รู้เป็นยังไงเดี๋ยวลองมาผ่าดูนะ
ใช่ ใช่
นี่ลองมาผ่าข้างในดูดิข้างในมันจะเป็นยังไง
อืมเดี๋ยวผ่าข้างในดู
เป็นยังไงนะ
มีมะม่วงอยู่ข้างในไหม อุ้ย
อุ้ย
อืมอ๋อมีน้ำปลาหวานอยู่ข้างใน
เอ๊ะ อ๋อเป็นน้ำปลาหวาน
น่าจะเป็นน้ำปลาหวานข้างในและตัวสีเขียวน่าจะเป็นรสมะม่วง
นี่คือมะม่วงอืมรสมะม่วง
โอ้
ใช่
น้ำปลา
อืมกลิ่นเป็นน้ำปลาหวานข้างในอ่ะ
อ่า
แล้วก็ตรงเนี้ยแม่ได้กลิ่นเป็นมะม่วง
อืม ทำเป็นไส้ไส้น้ำปลาหวาน
ใช่
ผ่ากลางเลย
ค่ะค่ะ
ลองผ่ากลางเลยมันจะเป็นถึงไหน
อืมแป๊บนึง
ก็แปลกดีนะ
แปลกเหมือนกัน
นี
นี่
่
คือน้ำปลาหวานจะอยู่ข้างใน
อ๋อปลาหวานอยู่ข้างใน
แล้วก็ตัวมะม่วงจะอยู่ข้างนอก
โห
ไอติมอยู่ข้างนอกเป็นรสมะม่วง
ใช่
ข้างในเป็นซอสน้ำปลาหวาน
ใช่ เดี๋ยวเราลองชิมกันดีกว่า
อืมลองชิมดิ มันเหมือนมะเหมือนแบบเรากินมะม่วงน้ำปลาหวานไหม
ไม่ไม่รู้เราต้องกินก่อน
ลองกินดิหอมไหมกิน
ไอติมแข็ง
หอมหอมมะม่วง
ละ อ่ะกิน
ไอติมแข็ง
นี่นะกินซอสอืม
อือหือ น้ำม่วงปลาน้ำปลาหวานแบบแช่เย็นเลยอะ
เหมือนเราเอาไปแช่กินแล้วมากินนะ
ใช่เพราะตัวตัวมะม่วงตัวสีเขียวจะเปรี้ยว
อ๋ออ๋อเปรี้ยวมะม่วงเปรี้ยวตรงกลางอะ
ใช่ ตัวกลางคือหวานหวาน
หวานหวาน
เค็มเค็มเป็นน้ำปลาหวานเลยแต่ไม่เผ็ด
เหมือนน้ำปลาหวานนั่นแหละ อ๋อ อ๋อ เออ
เหมือนแบบเอาของกินไปแช่เย็น
เออ เหมือนแบบใช่น้ำมะม่วงน้ำปลาหวานไปแช่เย็น
อ่ะ ก็แช่เย็น แต่ถ้าเอามาทำไอติมไง
ทำเป็นไอติม
เปรี้ยวเค็ม
อืม
มีเปรี้ยวมีเค็มมีหวาน
ก็แปลกๆแต่ก็อร่อยดีนะ
อร่อยดี
หวานน้อยมากเลยอะ
ทำให้แบบ เวลาอยากกินแบบ น้ำม่วงปลาหวานเปรี้ยวๆอ่ะ
เปรี้ยวๆอืม
รู้สึกสดชื่นอีกแบบหนึ่งเพราะว่ามันเย็นด้วย
กิ อืม
สดชื่นแบบเปรี้ยว
อร่อยอีกแบบเนาะ
อืม
อร่อย
อืมก็แปลกดีอร่อยอีกแบบ
อร่อย
อืม
อืม
ปากหนูแห้ง
นี่นาชอบดิ โอ้โห เป็นไงชอบไหม ชอบทำไมทำตายงั้นนะ
อืมไอ้ตรงไอ้ตรงมะม่วงมันเปรี้ยวจริงนะ
เปรี้ยวปะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวจัดเลย
แต่พอมันมากินตัดมันเหมือนมะม่วงน้ำปลาหวานเลย ใครใครหาน้ำม่วงมะม่วงน้ำปลาหวานกินไม่ได้ลองมาซื้อไอติมนี้กินกันดูได้เลยนะ เหมือนเลย
เหมือนเป๊ะ
ใช่แต่เย็น
โอ้อร่อยจนตา ทำไมตาอย่างนั้นนะ
ใช่ค่ะ
เออ ตาแจ้งเลย
อืม
ตาแจ้งเลย
ตาแจ้งเลย
อืมอร่อย
อืมแปลก
อร่อย
ก็แปลกใหม่ดีนะ
แปลกใหม่ดี
ใช่
อืม
โอ้แสบคอ
แต่ก็อ่าถ้าชอบคลิปนี้นะ
มันเป็น
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย